สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์สวนกันต่อนะคะในช่วงสปริงหรือฤดูใบไม้ผลิกันนะคะ เราเริ่มจัดสวนสไตล์คอตเทจนี้ได้ประมาณ ห้า เดือนแล้วค่ะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ดอกเขาก็เบ่งบานสะพรั่งให้เราได้เชยชม มาต่อกันที่ Garden Bed นี้นะคะ ที่เห็นก็คือ Clematis นะคะ เป็นพันธุ์แจ็คมานี่นะคะ ดอกเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ ส่วนข้างๆ Clematis ที่เห็นนะคะ ก็คือป๊อปปี้นะคะ มีพันธุ์สีแดงแล้วก็มีพันธุ์สีชมพูนะคะ ดอก Clematis นะคะ หรือดอก Clematis แล้วแต่จะออกเสียงเลยนะคะ ที่ประเทศไทยเราก็เคยอ่านเจอนะคะ ก็มีคนปลูกได้นะคะ เขาชื่อว่าดอกคำปองน้อยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ดูกันได้เนาะ สีเขานะคะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วดอกเขาก็ใหญ่มากด้วยค่ะ ก่อนจะปลูก Clematis นะคะ ก็แนะนำให้ศึกษาเขาให้ดีด้วยนะคะ เพราะเขาค่อนข้างเอาใจยากนิดนึงนะ เข้ามาดูทางนี้กันต่อนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นซาเวียนะคะ เป็นพันธุ์สีม่วงนะคะ ซาเวียนะคะ เป็นต้นไม้ชอบแดดนะคะ สีของเขาก็จะสวยนะคะ ถ้าปลูกโดนแดดเนาะ ส่วนถัดมานะคะก็เป็น H นะคะ หรือว่า Snow Median นะคะ ดอกของเขานะคะ ถ้าเขาบานก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นดอกสีขาว ซึ่งมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ นอกจากมีดอกที่สวยแล้วนะคะ ก็จะมีผลเบอร์รี่เล็กๆนะคะ ที่คนเขาสามารถนำมาทำชัตนี่ได้เนาะ ส่วนข้างๆนี้คือ อ่า Foxglove นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ที่เราบอกไปแล้วเนาะ ก็จะเป็นป๊อปปี้พันธุ์สีแดง แล้วก็มีพันธุ์สีชมพู ส่วนตรงนี้ก็คือซาเวียนะคะ Sensation เป็นพันธุ์เล็กนะคะ สูงได้ประมาณ ยี่สิบ เซน แล้วก็แผ่กว้างประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่สวยมากนะคะ เพราะเขาชอบแดดจัดๆนะคะ หน้าร้อนเขาก็จะสวยกว่านี้นะคะ มาดูมุมตรงนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเราปลูกต้นอะไรมั่งนะ ต้นแรกนะคะที่เราจะพามาดูก็คือต้นนี้เลยค่ะ ต้น อ่า สไปเรียนะคะ ส่วนถัดมานะคะก็คือต้นบัตเลียหรือ butterfly bush นะคะ เป็นพันธุ์แครนรัสนะคะ สีเขาก็จะออกสีแดงนะคะ แดงบานเย็นเลยนะคะ ดอกเขาก็กำลังจะบานนะคะ ดอกนี้นะคะ butterfly นะคะ หรือว่าผีเสื้อเนาะ ชอบมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ผีเสื้ออย่างเดียวนะคะ ผึ้งหลากหลายสายพันธุ์ก็ชอบมาดมดมดอกนี้นะคะ ซึ่งเราว่าเขาสวยมากๆเลยนะคะ ในสวนสไตล์คอตเทจ ดูแลก็ไม่ยากนะคะ เขาชอบน้ำน้อยเนาะ แล้วเขาก็ชอบแดดจัดค่ะ ดอกของเขานะคะ คล้ายๆกับดอกไลแลกเลยนะคะ เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ พันธุ์แครนราสนี้จะแตกต่างจากพันธุ์ Blast Pink จากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สีเขาจะเข้มกว่าส่วนพันธุ์ Blast Pink นะคะ สีเขาก็จะอ่อนกว่านิดหน่อยค่ะ ค่ะถัดมานะคะ เราจะพามาดู H ที่เราปลูกไว้นะคะ เป็นพันธุ์ Honeysuckle นะคะ ก็จะรูปร่างประมาณนี้เนาะ ก็เขาก็เจริญเติบโตได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางนี้นะคะก็เป็นซาลเวียแล้วนะคะ เป็นพันธุ์สีแดงเนาะ เราก็ได้ปลูกพันธุ์สีม่วงไว้ใกล้ๆกับเขาด้วยนะคะ สีเขาน่ารักมากๆเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ Snow Median อีกแล้วนะคะ ก็ปลูกไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาให้สมมาตรกันเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังนะคะ ว่าเราปลูกดอกอะไรไว้นะคะ ดอกนี้ก็คือ Sweet Pea นะคะ สีเขาสวยมากๆเลยค่ะ เราก็ได้ทำค้างไว้ให้เขาเลื้อยนะคะ เราปลูกเขาจากเมล็ดเนาะ ช่วงฤดูออทัมนะคะ หรือช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้สปริงนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะ ต้น Sweet Pea นี้นะคะ เขาชอบน้ำเยอะนะคะ ชอบความชื้นมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่รดน้ำเขาบ่อยนะคะ เขาอาจจะตายได้เนาะ แล้วดอกเขานะคะ ถ้าอยากจะให้ดอกดกๆเนาะ ก็ควรที่จะเด็ดดอกบ่อยๆนะคะ ทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ดอกใหม่ๆออกเยอะๆนะคะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะ ก็ใครที่อยากลองปลูกนะคะ แนะนำเลยค่ะ ปลูกง่าย ปลูกจากเมล็ดนะคะ ก็หว่านไปเลยนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง อย่างที่เราบอกนะคะ เขาชอบความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ เขาชอบแดดนะคะ แต่ถ้าแดดจัดมากนะคะ อาจจะทำให้เขาแห้งกรอบได้นะคะ ถ้าดูแลเขาไม่ดีเนาะ ประมาณว่าแดดช่วงเช้าแล้วร่มตอนบ่ายนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ค่ะดอกสวีทพีนะคะ เราก็มีหลากหลายสีเลยนะคะ ก็มีทั้งดอกสีแดง มีสีฟ้าอ่อน แล้วก็มีสีม่วงนะคะ มีสีเลือดหมูด้วยเนาะ ซึ่งเขาคละกันนะคะ เราปลูกคละกันเลย พอเขาโตนะคะ ออกดอกเราว่าเขาสวยดีนะคะ หลากหลายสีมาชนกันเนาะ ดูมุมนี้นะคะ กับดอก Everlasting ดอก Sweet Pea สีม่วงอ่อนกับ Everlasting สีชมพู สวยมากๆเลยนะคะ สีเขานะคะหวานหวานนะคะ ดอก Everlasting แล้วก็ตัดกระดอก Sweet Pea นะคะ สีเลือดหมูกับสีฟ้าอ่อน สีม่วงๆเนาะ มันทำให้ดูแบบเด่นขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะปลูก Sweet Pea นะคะ เราก็แนะนำให้ทำค้างให้เขาเลื้อยขึ้นด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นไม้เลื้อยเนาะ เขาชอบเลื้อยขึ้นสูงๆเลยนะคะ ก็จะทำแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ของเราก็คือเอาไม้ไผ่เนาะ แล้วก็ทำเป็นทรงสามเหลี่ยมให้เขาไต่ขึ้นไปนะคะ ก็เทรนเขาในแบบที่เราอยากจะให้เขาเป็นนะคะ จะทรงสูงทรงกลมหรือว่าทรงสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ ค่ะถัดมานะคะ เราจะพาทุกคนเดินไปดูกระถางแขวนนะคะ hanging basket ของเรานะคะ ว่าเราปลูกพืชผักอะไรในกระถางแขวนของเรานะคะ นี่เลยค่ะ เราปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้ลูกเขาก็ดกมากเลยนะคะ ก็ เริ่มจะเห็นสีแดงๆแล้วเนาะ ก็ปลูกสตรอเบอรี่ทุกกระถางแขวนเลยนะคะ ดอกสตรอเบอรี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะ สีเขาเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับผลเขาซึ่งเป็นสีเขียวอ่อนตอนนี้ก็สวยมากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คืออา lettuce นะคะ หรืออาผักสลัดนั่นเองเนาะ มาดูอีกมุมหนึ่งของสตรอเบอรี่นะคะ กระถางนี้ก็มีลูกออกเยอะแยะเลยนะคะ ก็เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะสำหรับคนที่ปลูกสตรอเบอรี่เนาะ ก็อีกไม่นานก็คงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ดูดูสตรอเบอรี่นะคะ มุมนี้กับดอก Everlasting สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เราก็ต้องทำใจนะคะ เผื่อว่ามีนกเอยอะไรเอยนะคะ มากัดกินสตรอเบอรี่ของเรา แต่เราก็จะคอยๆดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เข้ามาดูมุมโดยรวมนะคะ สวนช่วงสปริงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อี พี ที่แล้วเราพามาดูตรงโซนนี้กันแล้วเนาะ ก็จะมีต้นกระเพรานะคะ เป็น perennial red นะคะ แล้วก็มี everlasting ที่เราบอกไว้ใน episode ที่แล้วเนาะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีต้นดิวนะคะ ที่เรายังไม่บอกอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นผักชีลาวเนาะ ลืมให้ดูดอกสีขาวของ Snapdragon นะคะ เขาเลื้อยมาชนกันกับ Everlasting นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ สีขาวกับสีชมพูนะคะ เขาเข้ากันดีดีเนาะ ต้นผักชีลาวหรือต้นดิวนะคะ ก็ปลูกง่ายนะคะ เราก็หว่านเขาจากเมล็ดนะคะ ส่วนดอกนี้นะคะก็ Clematis อีกแล้วนะคะ ก็เป็นพันธุ์ Henryi นะคะ เขาก็เลื้อยขึ้น Garden Arch นะคะ ที่เราทำไว้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นพันธุ์มอนทาน่านะคะ Clematis ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็ออกดอกให้เราเชยชมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์มอนทาน่า Snowflake นะคะ ดอกเขาก็จะต่างจาก Clematis สองสายพันธุ์ที่เรามีเนาะ ส่วนทางนี้นะคะก็คือผกากรองนะคะ แล้วก็ Bluebell ชื่อภาษาไทยเขาก็มีนะคะ ชื่อว่าดอกระฆังนะคะ ก็มีพันธุ์สีขาวแล้วก็มีพันธุ์สีฟ้าด้วยนะคะ Bluebell ชอบแดดจัดนะคะ แล้วเขาก็เป็นไม้หัวนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ ชอบความชื้นเนาะ ดอกเขาก็จะบานในช่วงฤดูสปริงหรือฤดูใบไม้ผลิเนาะ ดอกเขาเหมือนระฆังเลยนะคะ เราก็ได้ทำการปลูกเขาในสวนโซนคอตเทจเนาะ แล้วก็ด้านนอกด้วยนะคะ ตรงโซนด้านหน้าบ้านเรานะคะ อันนี้ก็เป็นโซนหน้าบ้านเราเลยเนาะ และถัดมานะคะก็คือฟูเชียนะคะ พันธุ์เบลล่าเนาะ หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าตุ้มหูนางฟ้าหรือโคมไฟญี่ปุ่นนะคะ ดอกนะคะ สีเขาสวยหวานมากๆเลยนะคะ ฟูเชียนะคะ จะปลูกในที่มีแดดหรือว่าในร่มก็ได้นะคะ เขาก็สามารถออกดอกให้เราชมได้ค่ะ ถัดมานะคะก็คือฮูเชียร่านะคะ เป็นไม้ใบที่สามารถปลูกในร่มนะคะ สีสันเขาสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนในกระถางแขวนด้านหน้าบ้านเราเนาะ เราก็ปลูกต้นพิทูเนียนะคะ ก็มีหลายสีเลย มีสีบานเย็น สีชมพู แล้วก็สีออกแดงๆนะคะ ที่ทุกคนเห็นเนาะ เราก็ปลูกเขาจากเมล็ดนะคะ ส่วนถัดมานะคะก็คือก็คือเจเรเนียมนะคะ พันธุ์ Ivy Leaf นะคะ สีเขาก็สวยนะคะ ถัดมาทางนี้นะคะก็คือ Johnny Jump Up นะคะ ก็เป็นดอกหน้าแมวดอกไวโอล่าเนาะ ก็สามารถนำมารับประทานได้เหมือนกันนะคะ สีเขาน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ มาดูในกระถางนี้บ้างนะคะ ก็จะเป็นเจเรเนียมพันธุ์ Big Red เนาะ ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ พันธุ์นี้ ส่วนทางนี้ก็เป็นพาราโกเนียมนะคะ เราปลูกในกระถางเหมือนกันค่ะ ถ้ามองจากไกลๆเราก็นึกว่าเขาคือไฮเดรนเยียเนาะ ทรงเขาจะคล้ายๆกันนะคะ เป็นเจเรเนียมนะคะ ปลูกง่ายและสีเขาก็สวยละมุนมากๆเลยแหละค่ะ ข้างๆที่เห็นยาวๆ ก้านยาวๆ นั้นก็คือ Broom Brave นะคะ เกิดเองจากเมล็ดเนาะ สีของพาราโกเนียมนะคะ หวานหวานสวยแล้วก็ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนต้นถัดมานี่ก็คือโรสแมรี่นะคะ เราปลูกในกระถางเหมือนกันค่ะ เจเรเนียมต้นนี้นะคะ ชื่อว่า Apple Blossom นะคะ สีเขานะคะ คล้ายๆกับสีของดอกกุหลาบเลยนะคะ เวลาดอกเขาตุ้มๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกุหลาบเลย ส่วนกระถางแขวนนี้นะคะ ก็เป็น Pepper Daisy นะคะ เป็นไม้พันธุ์พื้นเมืองของออสเตรเลียนะคะ เราก็ปลูกในกระถางเล็กๆนะคะ ดอกเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ดอก Pepper Daisy นี้นะคะเขาชอบแดดจัดนะคะ ยิ่งแดดจัดเขายิ่งออกดอกให้เราได้ชมเยอะเลยเนาะ ก็วางในที่ที่มีแดดนะคะ ค่ะถัดมานะคะก็จะมี Geranium Lemon Rose แล้วก็พันธุ์ Ivy ด้วยค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะก็คือ Japanese Maple นะคะ ฤดูหนาวนะคะ ใบเขาก็ร่วงหมดนะคะ ตอนนี้สปริงเขาก็เริ่มแตกใบใหม่มาให้เราได้เห็นแล้วค่ะ ส่วนดอกนี้นะคะคือผกากรองพันธุ์สีขาวเนาะ เราปลูกตรงโซนหน้าบ้านนะคะ ปลูกกับดินเลยค่ะ ใกล้ๆกับโขดหิน เพื่อที่จะให้เขาย้อยลงมานะคะ ตอนนี้เขาก็เจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์สีม่วงอ่อนค่ะ เราก็รอเวลานะคะ ให้เขาสูงใหญ่แล้วก็อยากจะให้เขาเลื้อยลงมาบังหินนะคะ เราว่าเขาน่าจะสวยดีเนาะ ส่วนดอกนี้นะคะก็คือดอกอ่ากุหลาบเนาะ พันธุ์มาดามไอแซคนะคะ หน้าสปริงนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะ กลิ่นเขานะคะหอมหอมหอมมากเลยค่ะ เดินมาจากไกลๆนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาเราก็ยังได้กลิ่นละมุนของเขานะคะ กลิ่นของเขาก็คล้ายๆกับผลของราสเบอรี่เลยนะคะ จะออกคล้ายๆกับละมุนเปรี้ยวๆหอมๆกลิ่นผลไม้ยังไงอย่างนั้นค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ใต้ต้น ponytail เราก็ปลูกอดอก Ranunculus anemone แล้วก็มีดอก everlasting ด้วยนะคะ มี freesia นี่สีม่วง แล้วก็มี anemone นะคะ สีขาวอยู่ด้านหลังเนาะ ดอกนี้นะคะสวยน่ารักมากๆเลยนะคะ สีเขาเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงอ่อนแล้วก็มีม่วงเข้มด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เขาเป็นไม้หัวหมดเลยนะคะ เราก็ปลูกไว้ใต้ต้น ponytail นะคะ เวลาเขาออกดอกพร้อมๆกันนะคะ เราว่าเขาสวยละมุนมากๆเลยค่ะ จริงๆก็มีดอกสีเหลืองด้วยนะคะ ก็คือดอก jonquil นะคะ คล้ายๆกับดอก daffodil เนาะ ตอนนี้เขาก็โรยไปแล้วเนาะ ก็จะเหลือแค่ดอก everlasting anemone ranunculus นะคะ ส่วนในกระถางนี้นะคะ เราก็ปลูกดอก bluebell นะคะ ตอนนี้เขาก็ออกดอกให้เราได้ชมแล้วนะคะ สีเขาก็สวยมากเลย ในกระถางนี้นะคะก็คือต้นบลูเบอรี่นะคะ เห็นดอกเขาไหมคะ ดอกเขานะคะสีชมพูอ่อนสวยหวานมากๆเลยนะคะ แล้วผลบลูเบอรี่นะคะก็ดกเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็เตรียมตัวรอที่จะเก็บผลผลิตเขานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูชัดๆเนาะดอกเขาเป็นยังไง เราก็ปลูกเขาลงในกระถางนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีทีเดียวเลยละค่ะ ดกมากๆจนกิ่งเกือบจะหักแล้วนะคะ ส่วนกระถางนี้นี่ก็คือต้นแอปเปิลมิ้นท์นะคะ เป็น mint family นะคะ อีกพันหนึ่งนะคะก็คือ catmint เนาะ ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กลิ่นของเขานะคะ ก็เหมือนกลิ่นมิ้นท์ทั่วไปเลยนะคะ หอมฉุนเลยเนาะ แต่ว่า Apple Mint นะคะ กลิ่นเขาจะคล้ายๆกลิ่นของ Apple เลยค่ะ ค่ะ Garden Tour ในช่วง Spring นะคะ เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชมนะคะ สวนเล็กๆของเราเนาะ และเผื่อว่าใครอาจจะนำทริคที่เรากล่าวไว้นะคะ ไปเป็นประโยชน์เราก็จะยินดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ